สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สามสิบ นะครับกรกฎาคมสิ้นเดือนแล้วนะฮะ วันนี้นะครับเรื่องของฤกษ์งามยามดีนะครับมันมีช่วงตีสามถึงหกโมงเช้านะฮะไม่แน่ใจว่าแต่ละท่านจะตื่นหรือยังหรือว่าจะทำกิจได้หรือเปล่านะครับวันนี้เขาเรียกว่าฤกษ์ตั้งแต่ตีสามถึง หกโมงเช้านะครับก็เป็นฤกษ์เกี่ยวกับเรื่องการไหว้พระทำบุญนะครับเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเรื่องของการสมัครงานก็ใช้ทางเมลได้นะแล้วก็เรื่องของการคุยเรื่องสำคัญนะฮะไม่รู้คุณคุยกับใครเขายังตื่นหรือยังก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ก็ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะคงจะไม่แบบกลางวันหรือเลยไม่ครับมันประมาณนี้นะครับถ้าใครที่ นั่งสมาธิก็ได้นะครับหรือว่าทำบุญนะครับแผ่เมตตานะครับเออจำเป็นนะฮะแผ่เมตตา โอเคนะฮะแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับในช่วงวันนี้ก็มีเลขดังนี้ครับ มีเลขหนึ่งนะครับที่ใช้ได้นะฮะแล้วก็เลขต่อมาคือเลขสามเลขห้านะครับแล้วก็เลขเจ็ดนะครับส่วนเลขที่ไม่ใช้หรือว่าเลี่ยงๆคือเลขแปดนะฮะแล้วก็เรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับมีสีแดงนะฮะสีชมพูนะครับสีม่วงนะฮะแล้วก็อีกสีหนึ่งที่ใช้ได้คือสีน้ำตาลนะครับส่วนสีที่ไม่ค่อยใช้คือสีดำนั่นเองนะครับ วันนี้นะฮะมีเรื่องเล่านะครับสามก๊ก มาอีกแล้วสามก๊กมีเหตุการณ์สำคัญหลากหลายอย่างเยอะนะผมว่ามันเป็น เอ่อเรียกว่าสอนใจเราบนเหตุการณ์นะครับก็เรียกว่าอิงประวัติศาสตร์นะฮะมันคงไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่ามันก็เล่าปากต่อๆกันมานะครับแล้วเพราะฉะนั้นมันมีเหตุการณ์หนึ่ง บางท่านที่อาจจะเคยได้ยินนะครับจะเรียกว่า โจก็เรียกขงเบ้งดีดพินอ่าเรียกว่าขงเบ้งดีดพินนะฮะ หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับมันก็เป็นเหตุการณ์ในมุมของขงเบ้งดีดพินแต่อีกคนที่ฟังนะฮะก็เลยเป็นซูมาอี้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ศึกครั้งนี้มันเป็นศึกที่แปลกประหลาดมากเพราะว่าขงเบ้งเนี่ยนะครับปรากฏว่าอยู่ในเมืองป้องกันเมืองโดยที่ในเมืองเนี่ยมีคนอยู่ สองพันห้าร้อย คนนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามคือศัตรูของขงเบ้งนะฮะซูมาอี้เนี่ยเขานำกองกำลังมา หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะฮะ สองพันห้าร้อย ชนะ หนึ่งแสนห้าหมื่น ได้อย่างไรนะครับหรือว่าทำให้ หนึ่งแสนห้าหมื่น เนี่ยถอยทัพกลับไปได้อย่างไรนะครับมันแปลกไหมเพราะฉะนั้นมันมีกลอุบายแบบนี้นะฮะ แน่นอนว่าพอซูมาอี้เขาขนทัพมานะครับ ด้วย สองพันห้าร้อย ไม่ไหวหรอกเพราะว่ากองกำลังหลักนะฮะก็ต้องหนีล่นไปไปไกลแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะตายกันสักเกลี้ยงนะครับ ทางขงเบ้งเขาก็เลย เขาบอกว่าให้เปิดประตูเมืองรอซูมาอี้ใกล้มาถึงแล้วนะครับ ก็เปิดปุ๊บทำอย่างไรไหมฮะก็ตัวเองก็ไปอยู่นะครับตั้งแท่นอย่างที่สูงนะครับอยู่บนหน้าประตูเลยแล้วตั้งแท่นดีดพิณนะครับอืมดีดพิณรอเลยครับเสียงดีดพิณนะฮะทางซูมาอี้พอยกทัพมาถึงปึ้งอยู่หน้าประตูมองเห็นนะฮะขงเบ้ง หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดีดพิณประตูเมืองเปิดข้างในมีเด็ก วิ่งไปวิ่งมานะครับผ่านหน้าประตูนะฮะมีคนเฒ่าคนแก่เดินใช้ชีวิตตามปกติเลย มันน่าแปลกใจนะฮะซูมาอี้มองแล้ว มองเข้าไปข้างในอืมมันแปลกๆแล้วนึกได้อย่างว่าขงเบ้งนะฮะเป็นคนที่แผนการเยอะแยะอยู่ดีมาเปิดประตูแล้วให้เด็กให้คนแก่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันต้องมีอะไรอยู่ข้างในแน่นอนนะครับอืมแต่ทีนี้ด้วยซูมาอี้นี่เขาเป็นคู่ปรับนะครับคู่ปรับที่ชาญฉลาดมากเขาก็เลยคิดซับคิดซ้อนคิดซ่อนเงื่อนหลากหลายซ้อนมากก็กลายเป็นว่า คราวนี้เหลือสิ่งหนึ่งที่จะจับสังเกตว่าขงเบ้งเนี่ยมีแผนการอะไรหรือเปล่าหรือว่าซ่อนเร้นอะไรอยู่หลังประตูหรือเปล่านะครับเขาก็อาศัยในการหลับตาฟังเสียงพิณนะฮะเพราะฉะนั้นขงเบ้งนึกออกไหมครับว่าคนเราถ้าเรามีปกปิดหรือว่าเรามีความลับอะไรบางอย่างเนาะ เหมือนกับว่า คุณผู้ชายนะฮะไปทำอะไรมานะกลางค่ำกลางคืนกลับเข้ามาในบ้านแล้วเจอภรรยานั่นนี่มันเป็นในหนังเลยยืนถือไม้อะไรสักอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไล่เบี้ยว่าไปไหนมา นึกออกไหมครับว่าคนมันต้องลนลานคนมันต้องลุกลี้ลุกลนคนมันต้องแบบพูดผิดพูดถูกลิ้นพันกันปรากฏว่า ทางซูมาอี้เขาก็จับ อาการของขงเบ้งในการดีดพิณด้วยเสียงพริ้วเบาสบายๆนะฮะขงเบ้งเขาก็ดีดพิณแบบโอ้ชิวๆเลยนะครับแต่ทีนี้มันคือข้างหลังกำแพงมันไม่มีใครเลยถูกไหมฮะฉะนั้นมันต้องรวบรวมความกล้ารวบรวมสมาธิรวบรวมสติแล้วก็รวบรวมทุกอย่างเลยแม้แต่วินาทีเดียวถ้าเสียงพิณนะฮะถ้ามันผิดโน้ตผิดคีย์ไปแป้งหนึ่งเนี่ย ซูมาอี้เขาสั่งกองทัพถล่มเข้าไปในเมืองฆ่าให้ตายให้หมดประมาณนั้นเลยนะฉะนั้น อารมณ์ของเรานึกออกไหมฮะว่า ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังโกหกคนที่อยู่ข้างหน้าอีกแสนห้าหมื่นคนอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วแถมแม่ทัพก็เก่งด้วยนะฮะแม้แต่เสียงคีย์เดียวนะครับของโน้ตตัวเดียวที่เพี้ยนในพิณบรรเลงอยู่นานหลายนาทีนะฮะซูมาอี้เขาฆ่าแน่นอนเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้ สติดีๆใช้สมาธินะครับเหมือนก็อยู่ในโลกส่วนตัวตัวเองอยู่กับพิณเลยนะครับต้องไม่วอกแวกแม้แต่วินาทีเดียวมันยากมากเพราะฉะนั้นพอสุมาอี้เขาก็หลับตาเขาก็เป็นเหตุการณ์ของการยืนนะฮะฟังแล้วก็หลับตานะครับและทำสมาธิไปที่เสียงพิณแล้วก็จับตัวโน้ตแต่ละตัวนะฮะว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่านะครับหลับตาฟังตลอดเพลงเลยฮะจนเพลงใกล้จะจบแล้วก็ลืมตาแล้วก็บอกว่าบอกลูกทีมตัวเองนะทหารซ้ายขวานะฮะ ยกทัพกลับบอกอย่างนี้เลยเพราะว่า ไม่ได้ค้นพบเสียงสักคีย์เดียวหรือโน้ตตัวเดียวที่ผิดปกติเพราะฉะนั้นขงเบ้งแสบแน่นอนเห็น ร่ายพิณแบบนี้คือมีความคึกคะนองในใจมีความมั่นใจในการดีดไม่มีสิ่งผิดปกติในเสียงพิณนั่นเลยแสดงว่าขงเบ้งต้องแอบกองกำลังเอาไว้เนี่ยหลากหลายคนหรือไม่ว่าอาจจะขุดนะครับกับดักเอาไว้โอ้โหต้องตายเป็นเบื่อแน่คิดไปไกลนู่นเลยบอกยกทัพกลับนะฮะปรากฏว่าทหารซ้ายขวาของตัวเองนะทักทายเรียกทักเรียกว่าทัดทานนะฮะอย่าเลยลูกพี่โอ้โห โล่งๆเลยนะเห็นเห็นไม่มีใครหรอกแล้วก็ สืบมาแล้วว่ามันก็ไม่มีอะไรนะครับแน่เพราะฉะนั้นลูกพี่ไม่เชื่อฮะเชื่อในหูของตัวเองนะครับแต่ไม่เชื่อในตาของตัวเองเพราะว่าตาตัวเองมันเห็นแล้วมันมีคนถูกไหมครับแล้วก็ไม่ได้พินิจพิเคราะห์ในการที่จะส่งสายสืบนะฮะจะแอบเข้าไปหรือจะหาวิธีใดๆก็ตามนะฮะเรียกว่าหลับตาวิเคราะห์นะครับไม่ได้ออกไปดูไม่ได้ส่งใครไปเป็นสายตาเข้าไปข้างในเลยนะฮะฉะนั้น ก็เลยยกทัพกลับนะครับขงเบ้งก็เลยชนะศึกด้วยการที่ไม่สูญเสียใดๆทั้งสิ้นแล้วก็เมืองก็ไม่เสียด้วยแบบนี้เลยนะฮะเขาเลยเอามาเล่ากันนะครับต่อต่อมาในยุคต่อๆมานะครับว่าสมัยเขาเรียกสมัยหลังจากสามก๊กเนาะเมืองบางเมืองนะฮะเจ้าเมืองนะฮะหรือผู้นำนะครับในแต่ละเมืองบางที เชื่อแต่หูตัวเองไม่ได้นำตัวเองออกไปดูสถานการณ์ที่แท้จริงนะครับว่าแท้จริงแล้วมันมีอะไรแอบซ่อนหรือเปล่าแท้จริงแล้วปัญหามันคืออะไรแท้จริงแล้วสิ่งที่ตัวเองได้ยินได้ฟังนะฮะมาจากคนนู้นคนนี้นะจริงๆแล้วมันเป็นอย่างที่เข้าใจหรือเปล่าแล้วก็ตัดสินใจในการบริหารหรือตัดสินใจในสิ่งที่ตนเองแค่ได้ยินได้ฟังนะครับ ก็ตัดสินใจโอกาสที่ผิดพลาดมีสูงมากนะฮะเขาเลยเอาไว้สอนนะครับคนหรือว่าสอนในผู้ที่ผู้นำนะครับในยุคต่อๆมาไม่ว่าจะประเทศอะไรก็ตามนะฮะว่าพยายามอย่าฟังแต่หูให้นำตานำตัวไปอยู่ในสถานที่ไปอยู่ในเหตุการณ์หรือเข้าไปอยู่ในจุดที่มันเป็นปัญหาหลักๆจริงๆแล้วเราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วควรตัดสินใจอย่างไรนะครับโอกาสที่จะผิดพลาดมันก็จะน้อยโอกาสที่จะแก้ปัญหาได้สำเร็จมันก็จะมีสูงนั่นเองนะครับโอเคนะฮะ จบแล้วนะเดี๋ยวดูสิบสองราศีดีกว่าครับชาวราศีตุลพิจิกแล้วก็ราศีธนูนะครับในช่วงวันศุกร์นะครับยังเป็นอย่างไรบ้างนะคนราศีตุลก่อนนะฮะวันนี้เป็นวันที่ดีของคนราศีตุลถ้าคิดจะทำสิ่งใดนะฮะมันมีหนทางของความสำเร็จหรือมีความก้าวหน้าในผลงานในสิ่งที่ทำในเป้าหมายวันนี้เป้าหมายคุณทำอะไรบางคนอาจจะทำงานบางคนอาจจะทำงานบ้านบางท่านอาจจะต้องคุยเจรจาบางอย่างหรือบางคนอาจจะค้าขายนะครับหรือบางคนอาจจะต้องไปเคลียร์อะไรบางสิ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดหรือทำในวันนี้นะฮะรีบทำนะครับอุปสรรคมีตามปกติแหละอย่างแต่ว่าไอ้อุปสรรคนี่อย่าไปซีเรียสมันเพราะว่าเมื่อเราทำอะไรมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทำแล้วมันสำเร็จเนี่ยอันนี้น่าสนใจกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ทำหลายอย่างแล้วสำเร็จหรือทำบางอย่างที่เราหวังจริงๆนะครับมีความคืบหน้าที่ดีขึ้นนะฮะและประการต่อมานะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับมันเป็นรายจ่ายนะครับที่เกี่ยวพันกับเรื่องของส่วนตัวเรื่องส่วนตัวนะ บางทีคุณอาจจะเตรียมซื้อหรืออยากซื้อนะครับอะไรที่ใช้กับส่วนตัวใช้กับครอบครัวอ่าก็คือมันเป็นเรื่องของตัวเรานะฮะหรือว่า คนใกล้ชิดเรานะครับดังนั้นรายจ่ายวันนี้คุณอาจจะเตรียมซื้อของให้แฟนให้กับลูกเราให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือให้กับตัวเราเองประมาณนี้นะครับรายจ่ายมันก็จะเริ่มเริ่มไหลนิดนึงแต่ว่ามันก็มีรายรับเข้ามานะเผลอๆมีดวงเรื่องของเลขเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ด้วยนะฮะเพราะราศีตุลวันนี้ สำคัญที่ปาก การคุยการคิดการติดต่อการประสานงานวันนี้ดีนะครับเงินงานความรักใครที่โสดอยู่นะฮะในช่วงนี้แล้วคุยกับใครอยู่นะครับวันนี้เน้นย้ำการพูดคุยถ้าจะให้แบบราบรื่นนะครับหรือว่าจะให้แบบต่อยอดยาวๆคุยเรื่องงานนะฮะเออใครฟังแล้วโอ้โหคุยเรื่องงานเครียดมุมดาวคุยเรื่องงานเถิดลองดูนะอย่าแย่เรื่องงานไปเดี๋ยวมันจะต่อยอดคุยยาวๆได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็คุยแล้วมันก็มีอะไรที่มันลึกซึ้งขึ้นด้วยนะในความสัมพันธ์นะฮะแล้วก็เรื่องของคนที่มีคู่มีแฟน ในวันนี้มีดวงทำอะไรให้กันและกันนะครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้คุณ อาจจะเตรียมซื้อบางอย่างให้แฟนนะครับหรือว่าให้คนในครอบครัวอ่าโอเคส่วนแฟนนะครับช่วงนี้เขาจะเครียดกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนนี้คุณจะช่วยในมุมใดนะครับก็ลองพิจารณาดูบางทีอาจจะช่วยได้แค่เป็น แรงใจนะฮะหรือว่าช่วยเป็น คนที่เป็นที่ระบายนะฮะบางทีให้เขาเล่าแล้วให้เขาทุกข์กังวลอะไรโอเคก็มาคุยกันอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันดีเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะฮะสุขภาพร่างกายที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของร้อนใน แล้วก็เป็นแผลในปากนะฮะหรือว่าคอเจ็บคออักเสบจะอยู่ในกลุ่มของเนี่ยในปากเนี่ยนะครับมีเสมหะไปจนถึงการหายใจไม่เต็มอิ่มหายใจไม่ทั่วท้องนะครับฝึกหายใจยาวๆนิดหนึ่งครับต่อมาชาวราศีพิจิกใน แมงป่องนะครับเป็นราศีที่ กัดไม่ปล่อยถ้ามีปัญหาหรือคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือมันต้องให้สุดทางนะฮะมันเป็นราศีหนึ่งเลยคือบางทีถ้ามันไม่ ไม่เจ็บก็ไม่จบอะประมาณนี้นะครับคือมันต้องให้ให้มันรู้เรื่องกันไปสุดทางให้ได้ทุกเรื่องที่ตัวเองทำฉะนั้นอย่างแรกนะครับชาวราศี พิจิกนะครับในช่วงวันนี้มันจะมีปัญหากระจุกกระจิกอะไรให้รีบจัดการแก้ไขนะครับวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการแก้ไขปัญหาต่างๆโอกาสที่จะสำเร็จมีแล้วก็มีกิจกรรมงานเร่งงานด่วนเข้ามาคุณก็จะจัดการได้วันนี้มีปัญหาอะไรกระจุกกระจิกที่ต้องตัดสินใจนะครับก็ตัดสินใจได้ด้วยนะแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงวันนี้มันจะเป็นเรื่องของการ เเลื่อนนัดผิดนัดหรือว่าโปรแกรมของงานนะครับที่มันสลับไปสลับมาบางทีคุณอาจจะต้อง ทำงานที่แทนคนอื่นเขาประมาณนี้นะแล้วก็ หรือต้องเบรกงานหน้าที่ของตัวเองบางเรื่องเพื่อที่จะไปจัดการงานบางสิ่งอะไรประมาณนี้นะคุณจะเกี่ยวพันกับเรื่องของคนรอบตัวที่ต้องไปช่วยเหลือเขานะฮะหรือว่างานอะไรพิเศษพิเศษเข้ามาเพราะฉะนั้นแสดงว่าวันนี้ดูโปรแกรมยุ่งๆนะฮะในเรื่องงานแล้วก็เรื่องการเงินในวันนี้ มุมดาวมีรายรับพิเศษหรือว่ามีข่าวดีเกี่ยวเรื่องการเงินนะครับทำอะไรที่เกี่ยวเรื่องการเงินโอกาสและจังหวะนะครับคุ้มค่าแก่การรอคอยนะฮะมีโอกาสนะครับอย่างหนึ่งคนราศีพิจิกนะครับมันมีโอกาสที่จะได้โชคฟลุกๆนะครับจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับระยะนี้หา บางคนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบางคนลงทุนบางคนอาจจะคาดหวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคุยเจรจาต่อรองผัดผ่อนผ่อนผันแล้วสำเร็จกู้ยืมสำเร็จอะไรประมาณนี้นะฉะนั้นเงินนะครับก็ถือว่าแก้ปัญหาได้งานยุ่งยุ่งวุ่นวายหรือมีงานเร่งงานด่วนก็จะค่อยๆจัดการไปทีเรื่อง คนนะฮะวันนี้จะเป็นคนที่ทำให้เราหงุดหงิดอารมณ์นะครับ บางทีอาจจะขัดแข้งขัดขาพูดไม่เข้าหูหรือทำงานไม่เป็นอะไรประมาณนี้คุณจะหงุดหงิดกับคนบางคนหรือว่าติดต่อประสานงานแล้วใครบางคนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ต้องทำงานกับคนเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะฮะมีอะไรที่นอกเหนือความคาดหมายเขาจะทำอะไรที่นอกเหนือความคาดหมายให้เรารู้นะฮะแล้วก็เรื่องของความรักคนโสดในช่วงวันนี้นะครับแล้วถ้าคุยกับใครอยู่วันนี้นะครับการเจรจาหรือการคุยนะฮะการจีบการแหลกก็ว่าไปนะฮะวันนี้มันเหมาะกับการคุย เรื่องที่แบบเบาๆสบายๆนะครับอืม คุยอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเบาๆสบายๆนะครับบางวันคุยเรื่องหนักๆได้แล้วเด่นแล้วก็สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้แต่ว่าวันนี้ขอเป็นเรื่องที่สบายๆนะครับแล้วก็ประการหนึ่งคือช่วงนี้คนที่มีคู่มีแฟนวันนี้คู่หรือแฟนเรานะครับอาจจะมีเหตุให้คุยกันน้อยลงหรือว่ามีเหตุให้ไม่เจอกันมีเหตุให้ คุยอะไรแล้วมันไม่ไม่ค่อยราบรื่นนะครับฉะนั้นวันนี้พยายามอย่าอย่าหนักหน่วงหรือว่าอย่าคุยอะไรที่มันเครียดๆนะครับหรืออย่างหนึ่งเราต้องเข้าใจบางทีอาจจะมีต่างคนต่างต้องภารกิจเรื่องงานนะครับของแต่ละคนเลยทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวายไม่ค่อยมีเวลาในการคุยกันและกันนะครับฉะนั้นไม่เป็นไรวันนี้ถ้าอย่างไรก็ตามคุณก็เป็นกำลังใจหรือว่าจะคุยในรูปแบบต่างๆได้ก็คุยไปนะครับโอเคแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ต้องระมัดระวังคือหนึ่งร้อนในสองกรดไหลย้อนสามมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับต่อมาคนราศีธนูนะฮะผู้ที่เกิดในราศีธนูพื้นดวงข้อแรกนะครับเกี่ยวเรื่องการงานมีงานที่เขาเรียกภารกิจแบบปุบปับฉับพลันเร่งด่วนเข้ามานะครับ ฉะนั้น คุณรีบเคลียร์งานนะครับในช่วงตั้งแต่ต้นนะเรียกว่าต้นตั้งแต่หัววันนะครับบางคนทำงานช่วงเช้าช่วงเช้าเช้าคุณทำงานชั่วโมงหรือสองชั่วโมงแรกให้เคลียร์ให้จบให้ไวนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่งานเร่งงานด่วนเข้ามามันจะเข้ามาประมาณช่วงบ่ายๆหรือว่าบ่ายแก่ๆนะครับหรือว่าช่วง ก่อนเลิกงานอะไรประมาณนี้มันก็จะได้ ไม่เครียดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเจองานเร่งด่วนงานเก่าก็ยังค้างคาเพราะฉะนั้น ชั่วโมงแรกที่คุณทำงานคุณเต็มที่ที่สุดให้ได้นะครับหรือว่าสะสมผลงานของวันนี้ให้จบให้ไวนะครับนี่คือภารกิจหน้าที่หนึ่งเลยที่สำคัญของวันนี้เลยนะแล้วก็เรื่องการเงินนะครับมีดวงการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเกี่ยวกับเรื่องของกินนะฮะที่เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นพยายามนะครับเรื่องบ้านเรื่องของกินเรื่องอะไรก็ตามเรื่องอย่างคือเวลาใช้จ่ายวันนี้มันมีดวงการซื้อของแล้วได้ของมีตำหนิหรือได้ของที่แพงกว่าร้านอื่นหรือได้ของที่ใช้ไม่ค่อยได้หรือผิดสเปคเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่ต้องซื้อของออนไลน์อ่ามันจะไม่ได้เห็นสินค้าก่อนถูกไหมฮะ ระวังจะหงุดหงิดนะครับหรือมาช้ามาสายหรือบางทีสั่งไว้นานแล้วแล้วก็กะว่าจะมาวันนี้ก็ไม่ได้มาคุณก็หงุดหงิดอีกเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจนะครับในเรื่องการสั่งของซื้อของช่วงนี้จะไม่ค่อยได้อย่างใจเท่าไหร่นักเนาะหรือว่าอาจจะได้ของที่มันผิดรูปแบบอะไรแบบที่เราไม่ไม่ใช่ต้องการแบบนี้อะไรเงี้ยนะฮะดูดีๆเช็คของดีๆนะฮะหรือซื้อของเราใช้เงินดีๆนะครับแล้วก็วันนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะฮะคนโสดวันนี้เป็นช่วงที่ระวังคนเข้าใจผิดเวลาคุณคุยอะไรกับใครระวังการเข้าใจผิดเป็นพิเศษนะครับหนึ่งเข้าใจผิดสองมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการคุยแล้วเราเสียเปรียบเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่เหมาะกับการคุยเรื่องสำคัญสำคัญนะ บางวันเหมาะก็จะบอกนะครับแต่วันนี้คุยแล้วเราจะเสียเปรียบก็ต้องระมัดระวังดีๆถ้าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในวันนี้นะครับวันนี้เคลียร์งานให้ไวๆแค่นี้พอละแล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่แฟนอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวแฟนอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินอาจจะมีปัญหาเรื่อง การงานคือมีความเครียดวิตกกังวลบางเรื่องเพราะฉะนั้นคุณจะ ช่วยเหลือจะปลอบกายใจอะไรก็ตามก็โอเคก็ว่ากันไปนะฮะแต่ก็ต้องดูดีๆนะบางทีเขาอาจจะ แก้ปัญหาด้วยตัวเองได้นะครับบางทีเราเขาก็ไม่ต้องการให้เราไปยุ่งยากอะไรกับชีวิตเขาฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็คงจะ จับสังเกตอาการนะครับคนรักหรือแฟนเราดีๆแล้วก็ค่อยตัดสินใจนะครับว่าจะทำอะไรหรือช่วยเหลืออะไรได้อย่างไรนะครับโอเคสุขภาพร่างกายอีกข้อหนึ่งนะฮะมีดวงเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆแล้วก็ระวังภูมิแพ้นะครับใครที่มีภูมิแพ้แล้วใครที่เป็นความดัน ใครที่ฉีดวัคซีนช่วงนี้ ค่อนข้างจะต้องซีเรียสนิดนึงนะฮะคือ มันจะมีเอฟเฟกต์นะครับบางทีอาจจะเป็นเอฟเฟกต์เกี่ยวกับเรื่องของ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อะไรประมาณนี้นะฉะนั้นนอนให้เยอะกินน้ำให้เยอะอะไรเงี้ยนะฮะตาม step เขาเลยนะครับพยายามเร่งเคร่งครัดนะฮะอย่าดื่มแอลกอฮอล์นะช่วงนี้โอเคฮะวันนี้ก็ บทสรุปนะอย่าลืมอย่าลืมบทสรุปวันนี้คนราศีตุลนะครับเสน่ห์คนราศีตุลวันนี้อยู่ที่ใบหน้าพยายามใบหน้าให้ clean ให้สะอาดให้ดูเกลี้ยงเกลาให้ดูผ่องใสนะฮะหรือทำใบหน้าให้ดูละอ่อนนะครับเดี๋ยวก็เรื่องของงานวันนี้ ทำอะไรมันมีรีบๆทำนะครับจะสำเร็จแล้วก็อย่าคิดหรือเป้าหมายสิ่งใดรีบทำนะครับผมว่ามีความคืบหน้าที่ดีขึ้นแล้วก็คนราศีพิจิกเสน่ห์คนราศีพิจิกอยู่ที่เสื้อผ้านะครับวันนี้เสื้อผ้าสีเข้มๆนะฮะเอาเลือกเข้มๆเข้าไว้อะไรก็ตามที่เข้มๆนะครับสีมงคลที่เข้มๆกันนะฮะแล้วก็ในเรื่องงานในวันนี้นะพื้นดวงเนี่ยก็เรียกว่ามีงานเร่งงานด่วนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบเร่งอะไรที่ควรทำหรือทำเรื่องง่ายๆก่อนก็ดีนะครับแล้วก็ง่ายไปยากนะฮะแล้วก็ต่อมาคนราศีธนูนะครับในช่วงวันนี้ต้องระวังคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดคน หรือไม่เหมาะไม่เหมาะกับการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะครับแล้วก็วันนี้เสน่ห์คนราศีธนูนะครับในวันนี้อยู่ที่ เนื้อนะครับเขาเรียกกายทิพย์เพราะฉะนั้นแสดงว่าวันนี้คงต้องทำร่างกายให้ดูเรียกผิวพรรณนะครับมีกลิ่นหอมนี่บางคนอย่างที่บอกครับว่าอาบน้ำให้สะอาดมันก็มีกลิ่นออกมาแล้วนะครับกลิ่นหอมนะเพราะฉะนั้นวันนี้ดูเรื่องร่างกายนะครับให้มีกลิ่นหอมบางคนมีน้ำหอมก็ง่ายหน่อยก็แล้วแต่นะครับบางคนก็ไม่จำเป็นไม่ต้องมาซื้อนะแต่ว่าอย่างน้อยก็ให้มันก็เรียกว่าให้ผิวกายดูสดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับโอเคผมลงดวงสี่ราศีสุดท้ายนะครับดวงดูเรื่องดวงครึ่งเดือนแรกของสิงหานะฮะฉะนั้น ผมลงไปแปดราศีแล้ว เหลือราศีวันนี้คือราศีเมษราศีพฤษภราศีเมถุนแล้วก็ราศีกรกฎใครที่มีแฟนมีลูกหรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่ครับอยู่ในสี่ราศีนี้ก็รับฟังแทนท่านได้เพราะว่าช่วงเดือนสิงหานะครับในดวงเมืองเป็นเหมือนกับรอยต่อของของการตัดสินใจในหลายๆราศีนะฮะตัดสินใจถูกดีโอเคกูรอดพ้นได้ตลอดปีเลยแต่ถ้าตัดสินใจหรือว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างผิดนะครับมีโอกาสที่มันจะขลุกขลักแล้วก็วุ่นวายหนักหน่วงก็มีนะครับก็จะได้เตรียมความพร้อมเอาไว้นะฮะ โอเคครับขอบคุณแล้วก็ ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้เช้าตื่นมาสดชื่นแจ่มใสคิดทำสิ่งใดขอให้สำเร็จนะครับเป็นวันที่ดีของเราครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ